ໜຶ່ງ สอง สาม สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เนาะ เป็นมื้อสันวันดี มื้อหยัง มื้อออกหยัง
มื้อออก มื้อหยัง มื้อห่อข้าวสาก
มื้อห่อข้าวสากเนาะพี่น้อง มื้อบุญห่อข้าวสาก เดือน 10 เพ็ง มื้อนี้เนาะ น้องต่ายกะสิไปเบิ่งเขาจูดเฮือไฟเนาะ เพราะว่าเป็นเดือนเขาจูดคู่มื้อ โอ้ย คู่เดือนเนาะ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด ก่อนไปรับชมคลิปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องต่ายแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นจูดเฮือไฟเดือน 10 เนาะ คนหลายขนาด
น้องต่าย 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 ยัง
เฮ่เฮ่จังเหาะเฮ่แล้วหรอบ่
น้องต่ายชูสองนิ้วติ แม่ว่าสู้ๆ นะ เออ
คนหลายขนาดพี่น้อง เพราะว่าเฮือไฟเดือน 10
ยังจื่อกันได้อยู่ว่าเขาเฮีย เขาเฮียยังจื่อกันได้อยู่ เอาเฮียนรุ่นเดียวกันบักวีระวงศ์บักอีกว่าหัว น้อยนั่นแหละ คุณอยู่หากบ่จื่อชื่อ
สบายดี
สบายดีสาวตายเนาะ เขาว่าท่านสั่ง
สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ สบายดีเนาะ มาเจอกันบ่นี่
ไปพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่งท่าแล้วเนาะ เพราะว่าเอามาอยู่บ่เทียน แน่ สิจูดเทียนไปไต้ธาตุให้แม่อูแล้วไป ไปเบิ่งเลย เพราะว่าแต่ละปีเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดห่อข้าว ลูกหลานต้องไปไต้ธาตุ เพราะว่าเชื่อกันว่าผีแม่ พ่ออูแม่อูเนาะ สิไปกินห่อข้าวแล้วย้านบ่เห็นหุ่งนะ ไป
บ่ให้เจียไฟเล่นเด้อ เบิ่งก็เบิ่งซื่อๆ เด้อ ให้มันจบมันงาม บ่ให้เจียไฟเล่นเด้อ เพราะว่ามันบ่จบบ่งาม ຈູດແລ້ວກໍພາກັນນັ່ງເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບກໍຖ່າຍໂລດຕອນນີ້ ເພາະມັນຍັງລູກ ບໍ່ໄດ້ມີຄູ່ກໍຖ່າຍຮູບຄູ່ກັນແລ້ວ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ແຕ່ວ່າຈູດຢູ່ຖ່ານແມ່ອູ ນີ້ເດີແມ່ອູເອີຍ ມາໄຕ້ໄຟໃຫ້ ຢ້ານຈະບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່? ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເດີ ລູກຫຼານເຮັດໃຫ້ນະ ໃຫ້ລູກຫຼານຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານເດີ. ເປັນຕົວຊ້າຍສັ່ນ <laughs> ແລ້ວຊິໄດ້ໄປກອງໃສ່ແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ໄອ້ນ້ອງ ໄດ້ໄໝ? ຕອນນີ້ນ້ອງຕ່າຍກະມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ເບິ່ງເຂົາຈູດເຮືອໄຟເນາະ ຢູ່ວັດພີ່ນ້ອງ ປະເພນີພຸ້ນສືບທອດມາແຕ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍເນາະ ວ່າແຕ່ຫໍ່ເຂົ້າ ເຂົ້າສາກ ເຂົ້າປະດັບດິນທຸກໆປີ ປີໜຶ່ງມີ 2 ເດືອນເນາະ ຫໍ່ພີ່ນ້ອງ ເດືອນ 9 ກັບເດືອນ 10 ແລ້ວກະເພິ່ນກະຈະເອົາເຮືອໄຟ ໃຫ້ຊາວບ້ານໄປເຮັດເຮືອໄຟຊ່ອຍກັນເນາະ ເຮືອໄຟກະເປັນເຮືອໄຟໄມ້ ນ້ອງຕ່າຍໄປບໍ່ທັນ ເພິ່ນແຫ່ສາມຮອບພີ່ນ້ອງ ເຮືອໄຟໂຄກ ແລ້ວກະມີລອຍເຮືອໄຟ ແລ້ວກະຈູດເຮືອໄຟລອຍກະທົງເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕ່າຍບໍ່ມີກະທົງໄປລອຍນຳເພິ່ນ ແລ້ວກະບໍ່ຫານໄປອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະຊິນອນເນາະ ມາຮອດລ້າງໜ້າລ້າງຕາຊ່ວຍໜ້າ ແລ້ວກະຊິນອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະສำລັບຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ຂອບໃຈຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງຕ່າຍຫຼາຍໆເດີ. ຝັນດີເດີທຸກຄົນ ນອນຄົນດຽວຄືເກົ່າ. <laughs> ບາຍບາຍ.